วันนี้นะครับหลวงพระบางพร้อมแล้วครับเขาพร้อมที่จะเปิดการท่องเที่ยวสีเขียวแล้วนะ แขวงอื่นล่ะพร้อมหรือยังเส้นทางอื่นพร้อมหรือยังเราไปเที่ยวกันนะครับ ลืมไม่ได้เลย คือเมื่อวานนี้เองอะผมเห็นชุด แอร์โฮสเตสของลาวแอร์ไลน์ออกมาใหม่ สวยงามมากๆคุณ คือผมเคยสนับสนุนรายการโดยบริษัทชัวร์ซิตี้ฟู้ดเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำปลาตาหอยหลอด และผลิตภัณฑ์ซอสตารวมรส สบายดี สวัสดีครับ ถึงแม้ว่าประเทศไทยนะฮะเพิ่งจะประกาศออกมาเมื่อวานนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง Safe and Go ครับหลังจากนี้นะฮะใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาประเทศไทยนะฮะต้องกักตัวประมาณ เจ็ด วันนะสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้ว สอง เข็มนะฮะถึงยังไงซะทางด้านปีใหม่นี้นะฮะองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ออกมาบอกนะฮะว่าอยากให้เราเนี่ยอย่าเพิ่งเดินทางข้ามไปเพื่อไปสังสรรค์ปีใหม่นะฮะฉลอง เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราหยุดแล้วก็อยู่ที่บ้านนะฮะแล้วก็เฉลิมฉลองกันอยู่ในภายในประเทศนะฮะแต่ผมเชื่อว่าหลังจากปีใหม่แล้วเนี่ยก็น่าจะมีเหตุการณ์อะไรดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็ยังดำเนินหน้าต่อไปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะไปเดินทางท่องเที่ยวที่สปปลาวนะฮะแล้วเราก็เชื่อว่าหลังปีใหม่นั่นแหละในมาตรการของสปปลาวที่เกิดขึ้นมาในวันที่หนึ่งมกรานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแล้วเราก็เตรียมให้พร้อมครับแล้วเราก็เชื่อว่าหลังจากสถานการณ์ที่มันดีขึ้นเนี่ยแล้วเราจะได้เดินทางกันเลยนะฮะแล้ววันนี้ผมก็เอาเรื่องหลวงพระบางเขาพร้อมแล้วนะครับที่ว่าเขาจัดเตรียมอะไรบางอย่างไว้บ้างเกี่ยวกับเรื่อง LAO SAFE วันนี้เราได้ข่าวมานะครับของแขวงหลวงพระบางครับเขาเป็นหนึ่งในเขตท่องเที่ยวสีเขียวของสปปลาวนะครับซึ่งได้รับการอนุมัติในการที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวสีเขียวครับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างชาตินั่นเองนะฮะสปปลาวได้เปิดรับเอาเข้าไปในประเทศเนี่ยณวันที่หนึ่งมกรานะครับสิบเจ็ดประเทศด้วยกันรวมถึงประเทศไทยด้วยครับและประเทศไทยมีสองช่องทางนะช่องทางแรกก็คือช่องทางสนามบินวัดไตช่องทางที่สองก็คือด่านหนองคายเข้าไปนครหลวงเวียงจันทน์ละ แล้วก็เขตสีเขียวกับเส้นทางสีเขียวต่างกันยังไงสปปลาวณระยะแรกหนึ่งมกราถึงวันที่สามสิบมีนาคมนะฮะเขาเปิดให้กับสามเขตท่องเที่ยวสีเขียว เขตท่องเที่ยวสีเขียวเป็นอาณาบริเวณกับอีกห้าเส้นทางเส้นทางคือไปในเส้นทางนะห้ามออกไปข้างนอกเขตกับเส้นทางจะต่างกันยังไงเรามาดูกันนะครับก็คือว่าเขตของการท่องเที่ยวสีเขียวเนี่ยมีด้วยกันถึงสามสถานที่นะฮะก็คืออันที่หนึ่งก็คือนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองนะฮะภายในนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยสามารถไปที่ไหนก็ได้ครับวังเวียงครับแล้วก็หลวงพระบางนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขากำหนดมาอีกทีนะฮะว่าเขตเขตนั้นเนี่ยจะไปที่ไหนได้บ้างนะฮะแต่ส่วนของอีกห้าเส้นทางนะครับที่เป็นเส้นทางของการผ่อนผันนะฮะของระยะแรกเนี่ยก็จะมีที่แขวงอุดมไซครับมีไซยบุรีมีเชียงขวางมีคำม่วนและมีจำปาสักครับ ณตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเส้นทางสีเขียวนะฮะทั้งห้าที่เนี่ยเส้นทางสีเขียวหมายความว่าเราต้องกำหนดครับว่าถ้ามาถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเดินทางไปที่ตรงนั้นได้ยังไงและอยู่ในโรงแรมนั้นๆนะครับตามเส้นทางนั้นๆนะครับแล้วก็จะต้องเดินทางไปที่ไหนต่อร้านอาหารที่ไหนต่อเนี่ยต้องไปตามเส้นทางนั้นฮะห้ามออกนอกเส้นทางครับนี่คือเส้นทางสีเขียวนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะฮะ THAI LAO together นะฮะทีมบริษัทที่สปป.ลาวนะกำลังสำรวจเส้นทางกันอยู่นะตอนนี้ก็เริ่มที่จะออกเดินทางกันแล้วนะเพื่อที่จะไปดูซิว่าเราจะไปทำเส้นทางสีเขียวบวกกับเขตสีเขียวเนี่ยที่ตรงไหนบ้างนะฮะเราในครั้งนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่อุดมไซครับอุดมไซนะมีที่สวยงามมากมายเลยนะเต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วเราจะไปหลวงพระบางแล้วกลับมาวังเวียงครับแล้วก็ลงมาที่นครหลวงเวียงจันทร์โปรแกรมออกมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้กำลังลงรายละเอียดกันอยู่แล้วถ้าเกิดได้ตรงนั้นมาแล้วเนี่ยเราจะมารีบบอกกันเลยนะฮะว่าทัวร์ THAI LAO together เนี่ยจะไปไหนกันบ้างและไปยังไงนะฮะณตอนนี้ทีมงานของบริษัททัวร์ที่สปป.ลาวนะฮะเขาได้เริ่มเดินทางกันนะได้ใช้รถไฟความเร็วสูงนะครับไปอุดมไซนะฮะแล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศว่าโรงแรมเป็นยังไงสถานที่พักเป็นยังไงตรวจความพร้อมครับของระหว่างโรงแรมด้วยกับคนบริการด้วยครับ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยต้องผ่านมาตรการของ LAO SAFE ครับ LAO SAFE เป็นยังไง LAO SAFE ก็คือว่า ในส่วนของผู้ประกอบการนะครับจะเป็นแขวงนั้นๆจะเป็นพื้นที่นั้นๆนะครับต้องได้รับวัคซีนเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของพื้นที่แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เป็นผู้ให้บริการอย่างเช่นโรงแรม คนทำอาหาร พนักงานขับรถนะครับและเป็นพนักงานเกี่ยวข้องกับผู้ท่องเที่ยวเนี่ยต้องได้รับวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนต้องได้รับวัคซีนหมดนะฮะนั่นก็คือจะเป็น LAO SAFE ครับหมายความว่ารถเนี่ยจะต้องทำความสะอาดด้วยนะพื้นทุ่งพื้นที่ในโรงแรมจะต้องมีกั้นเขตอาณาบริเวณให้สำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวของลาวสีเขียวด้วยนะครับนั่นคือจะต้องผ่านของ LAO SAFE ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้นะฮะเราได้ข่าวของหลวงพระบางละหลวงพระบางเนี่ยเขาพร้อมแล้วนะครับที่เขาจะเปิดการท่องเที่ยวสีเขียวครับแล้วก็เขาบอกนะฮะว่าภาคส่วนของโรงแรมเนี่ยก็มีความพร้อมถึงสามสิบสามแห่งด้วยกันนะครับ แล้วก็นะเบื้องต้นเนี่ยเขาจะเกิดการทดลองการใช้ของท่องเที่ยวสีเขียวเนี่ยที่สิบสามโรงแรมก่อนสิบสามแห่งก่อนนะครับแล้วก็มีบริษัทท่องเที่ยวที่มีความพร้อมฮะถึงสามสิบบริษัทด้วยกันสามสิบบริษัทนี้เขาก็ทำการโฆษณาไปประกาศกับทั่วโลกนะฮะสิบเจ็ดประเทศนั่นเองเพื่อที่เชิญชวนให้เข้ามาที่สปป.ลาวนะฮะแล้วก็มีรถตู้นะครับบริการขนส่งนักท่องเที่ยวถึงสี่ร้อยหกสิบสามคันครับอันนี้ทุกคันจะต้องเข้าไปอยู่ในระบบของ LAO SAFE นะเพราะฉะนั้นมาตรการเนี่ยมันจะคุมเข้มนะฮะแล้วก็แล้วต้องอบรมปฏิบัติให้มันเหมือนกันหมดนะฮะตามมาตรการปกป้องดูแลกันนะฮะ แล้วก็มีเรือบริการนะครับ มีบริการเรือท่องเที่ยวถึง ยี่สิบหก ลำครับ คุณเคยไปนั่งเรือท่องเที่ยวที่หลวงพระบางหรือยัง มันสวยมากนะ อากาศเย็นสองข้างทาง แล้วคุณจะเห็นเมืองหลวงพระบางอีกมุมหนึ่งเลยล่ะ จริงๆ แล้วก็นะหลวงพระบางนะฮะเขาก็ได้เปิดเมืองที่สามารถที่จะเดินทางไปได้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ จริงๆแล้วนครหลวงพระบางเนี่ยสามารถเดินทางในเขตสีเขียวได้นะครับ ตามทัวร์นั้นๆที่จัดนะครับ วัดเชียงทองน้ำตกกวางสีนะไปพระธาตุภูสีไปพระราชวังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถไปได้นะครับ แล้วเพิ่มขึ้นมาคือเมืองจอมเพชรกับเมืองปากอูอ่ะอืมตรงนั้นเนี่ยเราสามารถใช้เรือไปได้นะ เรือเนี่ยล่องไปตามแม่น้ำผมจำไม่ได้ว่าแม่น้ำซองหรือเปล่าหรือแม่น้ำเป็นแม่น้ำโขงกับแม่น้ำอะไรเนี่ยผสมมาชนกันนะฮะผมจำไม่ได้ว่าแม่น้ำชื่ออะไรนะแม่น้ำสองสายเนี่ยมาชนกัน เป็นแม่น้ำซึ่งโอบล้อมเมืองเอาไว้นะฮะแล้วก็ที่เมืองจอมเพชรนั้นน่ะก็จะมีวัดวาอารามเต็มไปหมดเลยนะก็จะเป็นวัดเชียงแมนวัดเชียงเพชรนะครับวัดล่องคูนน้ำตกสักกลินนะฮะณตรงนั้นนะผมก็เคยนั่งเรือผ่านนะฮะเพื่อที่จะไปหมู่บ้านทำกระดาษสากับผ้ามัดหมี่ละแต่เราก็ไม่ได้แวะลงไปนะแต่ผมเห็นทางขึ้นทางเข้าเนี่ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเมืองปากอูครับเมืองปากอูนั้นเป็นที่ตั้งของถ้ำติ่งหรือถ้ำปากอูนั่นเองนะฮะตรงนั้นก็มีทัศนียภาพที่สวยงามนะแค่เท่านี้ก็หมดวันหนึ่งแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นหลวงพระบางเนี่ยเขาก็ได้เปิดขึ้นมาแล้วนะแล้วก็ประกาศออกมาแล้วนะว่าเขาทำความพร้อมได้ออกมาแล้วนะฮะเพราะก่อนหน้านี้ที่หลวงพระบางจะเงียบมากๆเลยนะผมมีเพื่อนอยู่ที่หลวงพระบางครับแล้วก็ออกมาบอกตลอดเวลานะว่าก่อนหน้านี้มันเหงามากๆเลยแล้วก็ไม่มีคนไปเที่ยวแล้วก็เป็นเพราะว่าโควิดนั่นแหละครับก็เลยทำให้กิจการบางอย่างเนี่ยปิดลงนะฮะปิดตัวลงไกด์ก็มีน้อยลงก็เพราะว่าด้วยโควิดนั่นแหละก็เลยทำหาอาชีพใหม่นะฮะแต่ละคนก็ปิดร้านปิดโรงแรมเพื่อที่ไปทำอาชีพเดิมนะฮะแต่ณตอนนี้นะครับรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะได้เปิดขึ้นมาแล้วนะก็เถิดทำให้มีการรู้สึกว่าคึกคักมากขึ้นนะฮะตอนนี้เนี่ยคนที่รู้จักที่หลวงพระบางนะครับก็บอกว่าตอนนี้เมืองกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างมากมายคนจากสปป.ลาวเองนะครับได้เที่ยวลาวกันเองฮะก็เลยทำให้เศรษฐกิจคึกครื้นนะฮะแล้วก็เมืองมีชีวิตชีวากลับคืนมาละและผมก็เชื่อว่าตอนเปิดประเทศเนี่ยก็จะทำให้เมืองคลึกครื้นขึ้นไปอีกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยต้องอยู่ในมาตรการของการปกป้องดูแลกันด้วยนะนั่นก็คือใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะฮะล้างมือล้างไม้แล้วเราก็ต้องซักวัคซีนกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องทำตามกฎนั้นๆนะฮะแต่ผมเห็นโปรแกรมทัวร์ออกมาแล้วเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะไม่ได้แบบว่าอยู่ในคอกหรืออยู่ในกรงนะผมเห็นแล้วเนี่ยก็ยังสามารถทำอะไรได้อยู่และก็สนุกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เมืองเขาน่าชมอยู่แล้ว เมืองเขาเป็นเมืองที่มีสีสันอยู่แล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราอะตื่นตาตื่นใจไปตลอดทางเลยแหละ แล้วก็ระยะสองนะฮะที่หลวงพระบางเนี่ยเขาก็จะเปิดช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะ นั่นก็คือจะมาได้ตามสายการบินครับ สายการบินเนี่ยลงไปที่สนามบินนานาชาตินครหลวงพระบางนะครับ คือตรงนั้นเนี่ยผมเคยไปหลวงพระบาง ผมบินจากกรุงเทพไปหลวงพระบางได้เลยนะ อืม แต่ช่วงแรกๆของหนึ่งมกรานี่ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าหนึ่งเมษาเนี่ยสามารถไปได้ นั่นหมายความว่าเราอาจจะบินจาก เมืองไทยนะครับ โดยลาวแอร์ไลน์และบินตรงไปที่หลวงพระบางได้เลย แล้วก็ไปเที่ยวได้เลย ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆเองอะ อันนี้สุดยอดเลยนะ มันจะมันจะลดขั้นตอนอะไรบางอย่าง ถ้าคุณสนใจก็ลองติดตามเพจกันดูนะฮะนะถึงตรงนั้นเนี่ยเราคงจะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเราอยากให้คนไทยได้ลองไปสัมผัสที่ลาวดูครับ แล้วคุณจะหลงรักเหมือนอย่างที่ผมเห็น นะฮะ แล้วก็อ่าแล้วก็อีกอันนึงลืมไม่ได้เลย คือเมื่อวานนี้เองอ่ะผมเห็นชุด แอร์โฮสเตสของลาวแอร์ไลน์ออกมาใหม่ สวยงามมากๆคุณ คือผมเคยขึ้นลาวแอร์ไลน์เนี่ยประจำนะ จากกรุงเทพเนี่ยไปที่นครหลวงเวียงจันทร์ไปปากเซหรือว่าไปที่หลวงพระบางนะฮะ ทั้งนั้นที่ผมอ่ะอยู่ฝั่งนนทบุรีไง สามารถขึ้นได้ทางฝั่งดอนเมืองก็ได้ใช่ไหมแต่เราก็อยากไปลาวแอร์ไลน์ไง เราก็ต้องไปขึ้นที่สุวรรณภูมิไง ไม่เป็นไรครับ ไป สักนิดนึงอยากนั่งลาวแอร์ไลน์นี่เป็นไงซึมซับไม่ได้อวยจริงๆ แต่ชอบ แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ชุดลาวแอร์ไลน์ที่ออกมานะ ผมว่ามัน ทันสมัยขึ้นแหละร่วมสมัยขึ้นนะ ก็ยังมีผ้าเส้นอยู่นะ มีลายสีฟ้าๆอยู่ แล้วก็แต่ละคนก็ใส่ออกมาแล้วก็สวยงามนะ เขาก็คงจะต้องปรับปรุงเนาะ เปลี่ยนแปลงนะของการเปิดประเทศของการได้เกิดการเดินทางขึ้น ก็คงทำอะไรให้เกิดการสีสันฮะ ก็คงยอมแพ้ไม่ได้นะครับ กับรถไฟความเร็วสูงลาวจีนเนาะ อันนี้ก็คงต้องบอกตรงๆนะฮะ และแต่ยังไงซะผมก็เชื่อว่าทั้งสายการบินเอง หรือว่ารถไฟความเร็วสูงลาวจีนเองก็ดีเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดประโยชน์ครับ เอื้อประโยชน์ให้เราเดินทางได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ใครสะดวกทางไหนไปทางนั้นครับนะฮะ ใครอยากต้องการสัมผัสวิธีการแบบใหม่ก็ไปรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการคนไม่ค่อยเยอะนักนะฮะ แล้วก็ได้รับบริการอย่างดีนะฮะ แล้วก็ไปถึงได้อย่างรวดเร็วนะฮะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นทางด้านสายการบินฮะ อย่าลืมนะครับ อย่าทำให้สายการบินเหงานะฮะ เรามาช่วยกันครับ แล้วก็แฟนไทยลาว Together นี่น่ารักมากๆเลยครับ ยังไม่เห็นโปรแกรมเลยนะ ว่าไม่เห็นเส้นทางเลยอะโทรกันมากันเต็มเลยอะเราก็ส่งมาข้อความนะ บอกว่าจองจองนะ ผมจองสองคนนะ จากภูเก็ตโทรมาฮะสองสองที่เขาบอกว่าประมาณกี่วันเดี๋ยวเขาจะเตรียมวันหยุดเอาไว้แบบน่ารักมากแต่ละคนนะฮะ แล้วเขียนมาถ้าคุณเห็นแล้วนะคุณจะรู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยเขามี ความหมายเขามีความผูกพันหรือว่าเขาต้องการไปลาวเพราะอะไร ไว้วันหลังเราจะมาทำคลิปเรื่องนี้นะฮะมันน่ารักจริงๆ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเราก็คงอดใจนะครับว่าปีใหม่ข้างหน้าเนี่ยเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราจะได้เดินทางนะแล้วเราไปเที่ยวกันนะทุกคน
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
ก็คราวหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันนะ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ เก็บกระเป๋าหรือยังครับทุกคน
ชาชาดาชาชา ไทยลาว together.